ทักทายสำบายดีเด้อพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่าน วันนี้ก็มาพบพ้อกับน้องสา สาวลาวเหนืออีกเช่นเก่าเช่นเคยเด้อซึ่งวันนี้น้องสาก็มีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังนำกัน แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้น้องสาก็ฝาก FC ทุกๆท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแห่งใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไป ซึ่งว่าเรื่องราวข่าวสารในวันนี้นะคะทุกคน ก็ได้มี PFC คนไทยท่านหนึ่งซึ่งเขาได้ส่งข้อมูลนี้นะคะ มาให้แอดในเมื่อได้รู้ได้เห็นแล้วก็โอ้โห สุดปลาบปลื้มใจแทน คนลาวทุกคนเลยนะคะ ซึ่งว่าไม่สามารถจะพูดยังไงเป็นคำพูดได้เลยนะคะทุกคนซึ่งว่าเป็นความพูดที่โอ้สุดยอดมากที่สุดเลยนะคะทุกคน ซึ่งว่าแอดได้เห็นแล้วก็อดไม่ได้เลยนะคะ จึงต้องเอามารีแอคชั่นให้ FC ทุกคนได้ดูนะคะทุกคน ซึ่งว่าแม่ทัพภาคสองเนี่ยนะคะ ซึ่งว่าประเทศลาวทั้งประเทศนะคะ ไม่นึกเลยว่าเขาจะพูดแบบนี้ถึงประเทศลาวนะคะ ซึ่งว่าได้เห็นแล้วก็โอ้โหทำให้ใจนะคะ ฟูสุดๆเลยนะคะทุกท่าน ซึ่งว่าแอดได้เห็นแล้วก็โอ้โห ปลาบปลื้มใจ อดยิ้มไม่ได้ อดดีใจไม่ได้นะคะทุกคน ถึงเอามารีแอคชั่นให้ FC ทุกคนได้ดูนะคะ ซึ่งว่าคนลาวนะคะทุกคนปลาบปลื้มใจแม่ทัพภาคสองสุดๆเลยนะคะ เมื่อได้ฟังคำพูดที่ท่านพูดถึงคนลาวแบบนี้ คนลาวคิดไม่ถึงเลยค่ะว่าแม่ทัพภาคสองจะพูดแบบนี้ถึงประเทศลาว และก็ได้มีคอมเมนต์นะคะทุกคน ซึ่งว่าพวกเขาก็ได้มาคอมเมนต์เอาไว้เยอะแยะมากมายเลยนะคะว่า โอ้โห ในเมื่อแอดได้อ่านแล้วก็สุดยอดมากเลยนะคะทุกท่าน ซึ่งว่าจะเป็นยังไงนั้นนะคะ พวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอนี้พร้อมกันนะคะ หลังจากจบคลิปวิดีโอแอดก็จะมาอ่านคอมเมนต์หรือว่ามุมมองทัศนคติของทุกคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะคะว่าพวกเขาจะมีมุมมองและความคิดเห็นยังไง ซึ่งเรื่องราวและรายละเอียดจะเป็นยังไง พวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอนี้พร้อมๆกันเลยจ้า
เท่านั้นเองที่เราต้องแก้นะหนึ่ง ภูมิประเทศสองคน คนในประเทศนั้นๆ มีอยู่สองอัน ทุกวันที่มีปัญหาอยู่ คนในอันดับหนึ่งก่อน เพราะคนอยู่ตรงนั้นน่ะคนประเทศนั้นน่ะเป็นอย่างนี้ ถ้าไปคุยกับคนมันปัญหามันก็ไม่มี คนเขมรน่ะผู้นำเขมรเป็นไงก็เป็นอย่างนี้ ปัญหามันถึงมี แล้วคนในสปป.ลาวล่ะ เขาก็อยู่อย่างนี้เขาให้เกียรติซึ่งกันและกัน มันก็ไม่มีปัญหา พี่กุ้งไปเจอท่านรองกรมใหญ่เสนาธิการทหารลาวเขาก็พูดภาษา อีสานด้วยกันนี่แหละ ก็กินข้าวกินปลาร้ากินป่นกินส้มตำคือกันนี่ ท่านก็บอกท่านรู้จักประวัติศาสตร์ประเทศไทยมากกว่าแม่ทัพอีกท่านวันทองบุตรวงศ์นะ นี่คือความผูกพันที่มีต่อกันล้าน ช้าง ใช่ไหมครับน่านใช่ไหม นี่แม่ทัพก็พอจำได้อยู่นะ ล้านนาอยู่ไหนครับล้านนา เห็นไหม เห็นไหมครับ นี่คือความผูกพันแล้วก็เป็นประเทศที่ติดกับไทยประเทศเดียวที่ พูดภาษากันรู้เรื่องโดยไม่ใช้ล่าม แม่ทัพยืดอกกอดอกคุยได้อยู่ประเทศเดียวคือประเทศลาวนี่แหละ เพราะ ใช้ภาษาเดียวกัน นะ แล้วเขาให้เกียรติเรา ฝรั่งเศสรศ112แบ่งใช่ไหมครับ ยุคล่าอาณานิคมเผอิญฝรั่งเศสเป็นคนแบ่ง เส้นเขตแดนไง เขาเป็นประเทศอะไรล่ะ ประเทศมหาอำนาจเราสู้เขาไม่ได้หรอก แล้วเขาจะขีดตรงไหนล่ะ ไม่ต้องบ่นหรอกครับเป็นเราเราก็ทำก็คือ เส้นเขตแดนแม่น้ำโขงให้ใช้ร่องน้ำลึกเป็นเส้นแบ่งเขต โดยเอาร่องน้ำลึกติดประเทศไทยเป็นเส้นแบ่งเขต ถ้ามีเกาะให้เอาร่องน้ำลึกระหว่างเกาะกับประเทศไทยเป็นเส้นแบ่งเขตมันฉลาดไหมครับ ฉลาดนะ สมัย เสด็จปู่ทำอะไรได้ครับก็เขาไปหามหาอำนาจไง ใช่ไหมครับแต่ เกาะดอนที่เกิดขึ้นใหม่ ใกล้อธิปไตยฝั่งไหน ก็ขอให้เป็นของฝั่งนั้นเห็นไหมครับนี่คือเราไปเริ่มฉลาดแล้วแล้วก็เริ่ม balance power ทางทหารเริ่มใกล้เคียงกันเราเริ่มมีพลังต่อรอง เกาะดอนที่ใกล้ประเทศไหนให้เป็นอธิปไตยของประเทศนั้นที่เกิดขึ้นใหม่นะ เราก็เลยได้เกาะเพิ่มนะครับ ขึ้นมาบ้างจากน้ำลด นะแล้วก็ สันทรายมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมาเป็นเกาะอย่างเงี้ย นะครับแต่ คนในประเทศสปป.ลาวนั้น เขาเป็นมิตรกับเรา ไม่มีปัญหาครับและง่ายอีกอย่างหนึ่งก็คือมีน้ำเหืองกั้น และมีน้ำโขงกั้น อะไรที่มีกีฬายกตัวอย่างกีฬาชนิดไหนที่มีตะข่ายกั้นจะไม่ค่อยได้ตีกันนะ ไม่ค่อยตีกันเห็นไหมครับไม่ค่อยได้ทะเลาะกันหรอก แต่ถ้ากีฬาประเภทไหนที่ไม่ค่อยมีตะข่ายกั้นเนี่ยอย่างเช่นฟุตบอลอย่างนี้นะบางทีก็วางมวยกันอยู่เรื่อย ก็เช่นกัน เขมร มันไม่มีน้ำกั้นไง มีดิน เขา ก็คิดเหมือนเราว่าดินแดนเขา ก็พูดถึงเหมือนเอาใจเขามาใส่ใจเรา เขาก็มองว่าเฮ้ยตรงนี้มันของเรานี่ตรงนี้เป็นของเรานี่เขาก็เอาแผนที่อะไรเขามาอ้างอิงก็ไม่ทราบ ไม่รู้แผนที่นั้นจริงหรือเท็จทำขึ้นใหม่หรือปลอมหรือยังไงไม่ทราบ แม่ทัพกุ้ง ที่กุ้งมาเป็นแม่ทัพผมไม่รู้หรอกคุณใช้แผนที่อะไร แต่ผมใช้แผนที่1:50,000ที่รัฐบาลไทยรับรอง เท่านั้นผมไม่รู้หรอกสันปันน้ำอยู่ไหนผมรู้ผมจะไล่ตามขีดนี้ไป โค้งนะผมก็ไปตามโค้ง งอกตรงไหนผมก็เอาลังงอกตัวนั้นแหละ แล้วจับพิกัด GPS 10 ตัว คุณห้ามล้ำเข้ามาไล่ไปคุณจะแบ่งไงผมไม่รู้ แต่คุณบอกว่าปราสาทนี้ของคุณ ผมรับทราบนะแต่ผมไม่ปฏิบัติ เพราะว่ามันอยู่ในเขตของผม ผมเข้าใจนะคุณจะมาเอาช่องบกผมเข้าใจแต่มันอยู่ในเขตผมผมก็ไม่ให้ สรุปแล้วความยากง่ายสปป.ลาวนั้นง่ายหนึ่งมีน้ำโขงกั้นน้ำเหืองกั้นและคนในประเทศนั้นเป็นมิตร คุยกันรู้เรื่อง เขมร ยากเพราะเป็นพื้นดินต่อกัน ทุกคนเส้นแผนที่แต่ละคนเนี่ยขีดไปถึงไหน บางทีมันตรงกันบ้างไม่ตรงกันบ้างมันก็เลยยาก มีทางเดียวคือต่างฝ่ายต่างอยู่ถ้าไม่พูดแต่ผมใช้แผนที่1:50,000ที่รัฐบาลไทยรับรอง เท่านั้นผมไม่รู้หรอกสันปันน้ำอยู่ไหนผมรู้ผมจะไล่ตามขีดนี้ไป โค้งนะผมก็ไปตามโค้ง งอกตรงไหนผมก็เอาลังงอกตัวนั้นแหละ แล้วจับพิกัด GPS 10 ตัว คุณห้ามล้ำเข้ามาไล่ไปคุณจะแบ่งไงผมไม่รู้ แต่คุณบอกว่าปราสาทนี้ของคุณ ผมรับทราบนะแต่ผมไม่ปฏิบัติ เพราะว่ามันอยู่ในเขตของผม ผมเข้าใจนะคุณจะมาเอาช่องบกผมเข้าใจแต่มันอยู่ในเขตผมผมก็ไม่ให้ สรุปแล้วความยากง่ายสปป.ลาวนั้นง่ายหนึ่งมีน้ำโขงกั้นน้ำเหืองกั้นและคนในประเทศนั้นเป็นมิตร คุยกันรู้เรื่อง เขมร ยากเพราะเป็นพื้นดินต่อกัน ทุกคนเส้นแผนที่แต่ละคนเนี่ยขีดไปถึงไหน บางทีมันตรงกันบ้างไม่ตรงกันบ้างมันก็เลยยาก มีทางเดียวคือต่างฝ่ายต่างอยู่ถ้าไม่พูดคำนี้ เอาแผนที่มา ทาบกัน ทะเลาะกันทั้งปี ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องอีกอย่างหนึ่งคนเขมรคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง และเขาก็จะเอาผลประโยชน์เขาเป็นหลัก แล้วก็วิธีการปฏิบัติใช้ทหารนำ เขาไม่ใช่การเมืองนำนะครับเขมรจะใช้การทหารนำ อาจารย์น่าจะพอทราบ ดูประวัติศาสตร์ ถึงเวลาหนึ่งเข้ามาเข้าตีเลย มาทำให้เราทะเลาะกันและยิง ยิงเสร็จก็หยุดเจรจา ไปฟ้องพี่ใหญ่ เราก็เสียเปรียบ ฟ้องพี่ใหญ่ว่าเรารังแก ตื้นๆ มุกตื้นๆ ถ้าเราไม่ทัน เราก็เป็นเบี้ยเขาไปเรื่อยๆ 4 คืน 5 วันได้เท่านั้นนะครับ กับพี่น้องที่พลีชีพ พี่น้องประชาชน สละชีพเพื่อชาติร่วมด้วยครับ จากนี้เป็นต้นไปไม่ทราบว่าจะยังไง
เป็นยังไงกันบ้างนะคะทุกคน ในเมื่อได้ฟังแล้วก็ป๊าดทิโธ ภาคภูมิใจและก็ปลื้มใจแทนแม่ทัพภาคสองนะคะ ซึ่งว่าแอดก็มีความปลื้มใจและก็ภาคภูมิใจมากที่แม่ทัพภาคสองพูดถึงลาวแบบนี้นะคะทุกคน ซึ่งว่าทำให้เรานะคะได้รู้ถึงความที่ว่ารักใคร่ปรองดองกันระหว่างไทยและก็ลาวนะคะ ซึ่งมีเพียงแม่น้ำโขงขวางกั้นเท่านั้นนะคะทุกคน ซึ่งว่าก็เหมือนกับแม่ทัพภาคสองพูดนะคะว่า ชายแดนใครชายแดนมัน อย่าไปยุ่งเกี่ยว ซึ่งว่าให้รักกันกลมเกลียวแบบนี้ตลอดไป โอ้โห ในเมื่อได้ยินแล้วก็สุดยอดมากเลยนะคะทุกคน ปลาบปลื้มใจแทนคนไทยทุกคนนะคะ แอดหวังว่าทุกๆคนที่ได้ชมคลิปนี้นะคะทุกคนจะรู้สึกปลื้มใจและก็ภาคภูมิใจมากที่แม่ทัพภาคสองนะคะพูดถึงประเทศลาวแบบนี้ พูดถึงความรักและก็ความหวังดีระหว่างสองประเทศนะคะทุกคน ซึ่งว่าประเทศลาวและไทยก็มีความที่คล้ายกันหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยนะคะทุกท่าน ซึ่งว่าไม่ว่าจะเป็นด้านวัฒนธรรม ด้านฮีตคองประเพณีนะคะทุกคน เรื่องอาหารการกิน และก็การใช้ชีวิตนะคะ เกือบว่าคล้ายๆกันมากเลยนะคะทุกท่าน และก็ภาษาปากเว้า อีกอย่างก็เป็นภาษาการปากเว้าแล้วก็การพูดนะคะ ซึ่งว่าลาวและไทยก็สามารถสื่อสารกันได้ดีมากเลยนะคะทุกคน ซึ่งว่าถ้าไทยพูดมาลาวก็สามารถเข้าใจได้ดีมากเลยนะคะ ถ้าลาวพูดไปไทยก็สามารถเข้าใจแล้วก็สื่อสารกันได้ดีมากเลยนะคะทุกคน ซึ่งว่าทำให้ประเทศลาวและก็ไทยนะคะมีความคล้ายกันมากเลยนะคะทุกท่าน สมกับว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้อง รักใคร่ปรองดองกัน เขตแดนขวางกั้นมีเพียงแค่แม่น้ำโขงเท่านั้นนะคะทุกคน ทีนี้นะคะพวกเราก็ไปช่องมุมมองของสาวไทยและก็สาวลาวกันบ้างนะคะว่าพวกเขาจะมีมุมมองและความคิดเห็นยังไง ซึ่งท่านแรกเขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า รอบบ้านเราเนี่ยรักเราที่สุด เราพูดเหมือนกัน มันบ่งบอกว่าเรามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งในสายเลือดมาเนิ่นนาน แล้วมุมมองของคนถัดมา ท่านแม่ทัพดังเพราะความดีของท่าน เสียสละเพื่อบ้านเมืองจริงๆ ที่สำคัญคือ ท่านไม่รับใช้คนชั่ว คนขายชาติบ้านเมือง แล้วมุมมองของคนถัดมา สมเด็จปู่ที่แม่ทัพภาคสองพูดถึง นั่นคือในหลวงรัชกาลที่ 5 นะครับ และมุมมองของคนถัดมา คนสปป.ลาวต้องฟังเพราะผู้ใหญ่ในประเทศไทยพูด ระดับทหารคุมภาคอีสาน 20 จังหวัดคุมกำลังทหารในภาคอีสาน ทั้งหมดแม่ทัพภาคที่ 2 แล้วมุมมองของคนถัดมา คนลาวมีแต่คนพูดเพราะๆชอบจัง แล้วมุมมองของคนถัดมาก็เป็นของคนสุดท้ายกันแล้วนะคะ ซึ่งเขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ไทยลาวคือสายเลือดเดียวกัน ตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบัน มีครอบครัว ผัวเมีย พ่อแม่ลูก ที่เป็นคนไทยลาวจำนวนมาก อาศัยอยู่กระจัดกระจายทั่วทุกพื้นที่ ที่ทุกภาคของสองประเทศ มีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แล้วนั้นนะคะทุกท่านก็เป็นบางมุมมองนะคะที่แอดได้นำมาอ่านให้ FC ทุกคนได้ดู ซึ่งว่าได้รู้ได้เห็นแล้วก็โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะ ประเทศลาวและก็ประเทศไทย ท้ายเนี่ยนะคะถ้าหากว่า FC ท่านไหนที่เข้ามาดูก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันค่ะ ท้ายเนี่ยนะคะน้องสาก็ขอขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกๆท่านที่ให้การติดตามรับชมด้วยดีตลอดมาและตลอดไป ท้ายเนี่ยนะคะน้องสาก็ฝากช่องน้องสาสาวลาวเหนือด้วยนะคะ ฝาก FC ทุกท่านช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแห่งใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย